สังฆรักษ์เกียรติศักดิ์นิปโกเจ้าวาดวัดทุ่งชาและพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพครับ เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพอย่างสูงทุกท่านนะครับ สำหรับคืนนี้เป็นการบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมศพของคุณพ่อเต่าตึกหิน อายุ 95 ปีครับซึ่งเสียชีวิตเมื่อ วันที่ 11 มกราคม 2567 ที่โรงพยาบาลภาชี ด้วย การติดเชื้อปอดอย่างรุนแรงครับเมื่อเวลา 14:04 น.ครับ ทางคณะเจ้าภาพก็ได้ ทำการ รดน้ำศพไปเมื่อเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับแล้วก็ เมื่อคืนวันที่ 11 ก็ได้ทำการสวดพระอภิธรรมไปแล้วจำนวน2 ศพครับสำหรับคืนนี้ก็เป็นคืนที่2ก็ขออ่านรายชื่อ ท่านผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติมาเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมในคืนนี้นะครับมีทั้งหมด 12 เจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพที่ 1 ทีมบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขนาด นำโดยท่าน นายกนพดลหวังวีระ คณะที่ 2เป็นคณะของคุณสมจิตคุณลูกพินสังคเริศ คณะที่ 3ท่านผู้อำนวยการสามารถผู้อำนวยการพัชรินทร์สุรเมือง คณะที่ 4คุณสมเจตครุฑแก้วคุณจินดาสวนมะริ คณะที่ 5ครอบครัวอิ่มอุดม คณะที่ 6ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8ตำบลหนองพนา คณะที่7กองทุนหมู่บ้านหมู่ที่8คณะที่9ก็เป็นของเจ้าภาพนะครับ คณะที่9คุณมาลัยคุณครูนฤพลบำรุงผล คณะที่10คุณสำรวยคุณสายพินศรีสว่าง คณะที่11พันตรีสมเกียรติคุณครูสันทนางามจริง และคณะสุดท้ายของผู้ใหญ่จิ๋วและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4นะครับทั้ง12ชุดนะครับ ก็ จะขอเรียนเชิญทางชุดนะครับเป็นตัวแทนจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธพระธรรมและก็เคารพศพตาม รายนามที่ผมได้กล่าวนะครับ ครับลำดับแรกนะครับก็จะเรียนเชิญท่านนพดลหวังวิระ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขนาด ครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระพุทธเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ต่อไปเรียนเชิญท่านพันตรีสมเกียรติงามจริง ได้จุดธูปเทียนบูชาพระธรรม เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ถนอมสวนมะลิ ผู้ใหญ่บ้านหมู่8ตำบลหนองขนาดได้จุดธูปเทียนคารวะศพของคุณพ่อเต่า ส่วนตึกหิน เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กุศลธรรมา อกุศล ธรรมา อัพยากตาธรรมา ธัมมากุศลายสมิงสมัยเยกา วัจลังกุศลังจิตตังอุปานังโหติโสมนั สหตตังญาณสัมปโยตัง ปาลามนังวาสัตตา ลามนังวา รามนังวา สา รามนังวาปตาปา มนังวาธรรมาลามนังวายังยังวา ปัตตาสมิงสมัยเยปัจโจโหติอเว โปโหติเยวาปนัตตาสมิงสมัยเย เยปิอาติปติจะสมุปปานัง
กโรปิ ตามา
อิเมธัมมากุศลาปัญจขันธา ปะขันโทเวทนาขันโทสัญญา
ขัน
โทสังขาราขันโทวิญญาณ
ขัน
โทตาตกตโม โลปะขันโท
ยัง
กินจิโลปังอติตานาคตปัจจุบันนัง
อา
จัตตังวาปหิตาวาโอ
อาลิ
ลิกังวาตุกุมังวาอินังวาปเนตัง ยังทุเลวาสันติเก
วาตเตกาจัง
ปปิสัญโยอิตวาอภิสังกิเปตวา
อายัง
โวจติโลปะคันโท สังฆโห
อาสัง
กโหสังฆหิเตระสังฆหิตังอสังฆหิเต
อาสัง นะสังกายตังสังกายเต
ระสังฆหิตังอสังฆหิเตระอสังฆหิตังสัมปโยโค
เยป
ปโยโคสัมปโยเตนะเวปโยตัง
เวป
ปโยเตนะสัมปโยตัง
อาสัง
ขหิตังจะปัญญาติโย
ขันธปัญญาติอายตนะปัญ
ยาติตาตุปัญญาติสัจจปัญญาติ
อินทรีย
ยปัญญาติโภกลปัญญาติกิตาวตาโภกลานัง
โป
กลปัญญาติสมัยวิโมโตอสมัยวิโมโต
ตัว
ปะธัมโมอโกปะธัมโม
ปริหาร
ธัมโมอปริหารธัมโมเจตนาภาโพ
อนุรักษ์
คณาภาโพ
ปุโนชโนโน
ละโภปโยภะโตอปโยภะโตวาปาทปโน เกติกุศลธรรมา เพเตกุศลมูลาเย ปนกุศลมูเลนะเอกมูลา เพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลามาตาเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลา วาปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพ เหตุปัจจโย อาลัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโย ทรปัจจโยสมนันทรปัจจโยสหชาตปัจจโย ยมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปเน จโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉายตปัจ อาเสวนปัจจโยกรรมปัจจโยวิปากปัจ อาหารปัจจโยอินทรียปัจจโย มาคปัจจโยสัพพโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโย ทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิตตปัจจโย อัตตปัจจโย
ท่านจับผ้าขึ้นจบครับ สาธุวางขวานครับวางเครื่องหมายบวก ถอยหลังมาพนมมือครับ
อนิจจ วัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธัมปิเตสังโฆปัสสโมสุโข
ขอบคุณทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ คณะที่หนึ่งจากทีมบริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองขนาก ครับนำโดยท่านนพดลหวังวิระนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขนากนะครับเรียนเชิญสี่ท่านด้วยความเคารพนะครับ ไอ้หนึ่ง ตรงนั้นไปดูไอ้ที่กรวดน้ำ แล้วก็เอาไปตั้ง ใครมาเป็นเจ้าภาพถ้าตั้งได้ก็ตั้งได้ เนี่ยตรงนี้ก็ตั้งหนึ่ง เดี๋ยวดูในพานนะ ไปเลย เจ้าภาพคณะที่สองนะครับเรียนเชิญเจ้าภาพคณะของคุณสมจิต คุณโรคจันทร์สังฆเริศนะครับเรียนเชิญตัวแทน4ท่านด้วยความเคารพครับ จับพานพร้อมๆกันครับยกขึ้นจบ ประเคนครับ เจ้าภาพชุดที่3นะครับเป็นชุดของท่านผู้อำนวยการสามารถผู้อำนวยการพัชรินทร์ตุรงเรืองเรียนเชิญตัวแทน4ท่านครับ และชุดต่อไปเป็นของคุณสมเจตครุฑแก้วคุณจินดาสวนมะรินะครับเตรียมตัวไว้นะครับ4ท่าน คุณสมเจตครุฑแก้วคุณจินดาสวนมะริเรียนเชิญตัวแทน4ท่านนะครับชุดที่5เตรียมตัวคุณครอบครัวอิ่มอุดมนะครับเรียนเชิญ เตรียมผู้ที่จะถวาย4ท่านนะครับ เกณฑ์เลย หน้าองค์หนึ่ง อุดมนะครับเรียนเชิญ4ท่านครับ ชุดต่อไปเป็นของท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านหมู่8ตำบลวังขนากเตรียมตัวไว้4ท่านนะครับ เตรียมตัวต่อไปคือชุดของกองทุนหมู่บ้านหมู่ที่8นะครับ เรียนเชิญชุดของผู้ใหญ่ ผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านหมู่8ครับ4ท่านครับสองคนสองคนสองคนทางเข้าไป ครับของกองทุนหมู่บ้านหมู่ที่8ครับเรียนเชิญ4ท่านครับ
ต่อเลยต่อเลย อยู่นี่เลย
ไม่เป็นไรสองคนสองคน ยกขึ้นจับครับจับจบครับประเคน ชุดต่อไปเป็นของคุณมาลัยคุณครูณฤพลบำรุงผลนะครับ ชุดต่อไปครับของคุณสำรวยคุณสายพินสิงห์สว่างนะครับเรียนเชิญ4ท่านนะครับชุดต่อไปเตรียมตัวคือของท่านคัมภีร์สมเกียรติ คุณครูสันทนางามจริงครับ
กระเป๋าไม่ต้องประเคนนะโอ้ กระเป๋าไว้ก่อนนะ
ชุดของผู้ใหญ่จิ๋วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4นะครับเรียนเชิญ4ท่านครับ
เรียกไหมเรียกไหม จบผมพร้อมกันครับจบครับประเคนกราบพระครับ
ครับลำดับต่อไปก็เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับได้เตรียมตัวรับพรจากพระคุณเจ้าเป็นภาษาบาลี
ยะถาวะริวะหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานะอุปกัปปติ อิทิตังปัตติตังตุมังคิปะเมวะสมิสัตตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะละโส ยะถามะนิโชติละโส ยะถา วิวาทานุสาภโล โค วินาศตุมาเตภวะ วันลายโย สุขี ที ยุโกภวะอภิวาทนาเส สเน พุทธาปจายโน จัตตารโอ มาวาตันติอายุวันโน สุขัง ภะลั ง อทาสิเม อากาสิเม จะเมเปตานัง ทักขิณัง ทัก ปุพเพ กตมโนสลัง นะหิโลนัง โสโกวายาวัญญาปริเทวตา นตัง ตานามัฏฐายะเอวัง ทิยาจโยอายัญจะโค ทักขิณา ตาสังฆาติสุปฏิทิตาทีกลา หิตายาคตาคโต อุปกาปฏิโสยา นิสาติโตเปตานะปุ ธาจตตา ลาภลังจะภิกขุนมโนปฏินา เท ยิโป
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวก็ต้องเตรียมรองเท้า เบาได้ก็เบาห่างได้ก็ห่างนะ
ขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ผมจะรออยู่ตรงหน้าบันได
คนมาใคร
เดียว ชะนำมน มองป่า จงย้อนมโน เจริญแค่ ลอง มองป่าชุบแต่พระ ใส ตึกพเนโซกา ลำพึงมีนายเรา มองจำเมื่อ เรา บันโตสเมียสยา หนึ่ง มองมา ตะการยอ คิดถึงจริงๆอยากอิงน้องตักคนงาม คำรักรักนี้ ไม่มีแม้ไก่ความจำฉะนั้น ให้เธอไม่ จำลืมคำบอกรักกัน ยกเอ๋ยยกยวน บอกบัวเมื่อแต่เพลาสลัน ก่อนคำแสกอะไร เสน่หา ยกเอ๋ย ยกปัดสง่า สองสา อ้อยกะยมรำบึงเรานะ เปรียจันทา เปรีย ชะไง